เป็นจังได
คนละนั่งถามมันมือคนละเมื่อยถาขอโทษเพราะว่าปูมันก็สิหมดเลยเนาะโทรไปว่าเอ้าคือว่ายกเลิกแล้วว่ะ
เอ้า
คนละว่าไผยกเลิกเบอร์เก้าหนึ่งโทรมายกเลิกบ่ได้เบอร์ข่อยสี่ศูนย์กับเก้าสองนะ
เอ้าสร้างว่า <laughs> สร้างว่าแท้อันนี้
กับสี่หนึ่งว่านี่ เอาแสดงว่าคนละคนว่าไดอันนั้นค่ะผู้ชาย้ว่ะ
โอ แสดงว่าเพิ่นยกเลิกงานเฮาเครื่องเฮา
เพิ่นก็เลยบ่มาส่งเพิ่นคิดว่าเจ้าเดียวกัน
โอ้
แล้วเขาก็เลยว่า
บัดนี้เพิ่นจักเสาบัดนี้
ฮะทางนั้นเสาสองเสาคือกัน
เพิ่นน่ะจะ โอ้ยสะพอต้องแอวอ่อนนำใดเวลาตอกนะเออล่ะเอ้ยโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาสบายดีสะโมเด้อโอ้โธ่ประตูพี่น้องเอ้ยจังได้ลูกนอนอยู่ในบ่โอ้บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนอยู่บ่มีบ่อนนั่งพี่น้องเอ้ยทางหัวฮาวเฮาทางน้องสะโมพี่น้องเอ้ยคือสิได้หลายลักเติบแล้วเนาะเปิดภาพมาทาง
เออคอยซื้อปูนได้เมื่อกี้สองสอง
เออล่ะบ่
อ่าใบบินอยู่นำข่อย
อืมจังไดสาวเฮา
เจ้าบ้านแล้ว
<laughs> เป็นจังได
คนละนั่งถามมันมือคนละเมื่อยถาขอโทษเพราะว่าปูนมันก็สิหมดเลยเนาะโทรไปว่าเอ้าคือว่ายกเลิกแล้วว่ะ
เอ้า
คนละว่าไผยกเลิกเบอร์เก้าหนึ่งโทรมายกเลิกบ่ได้เบอร์ข่อยสี่ศูนย์กับเก้าสองนะ
เอ้าสร้างว่า <laughs> สร้างว่าแท้อันนี้
กับสี่หนึ่งว่านี่ เอาแสดงว่าคนละคนว่าไดอันนั้นค่ะผู้ชาย้ว่ะ
โอ แสดงว่าเพิ่นยกเลิกงานเฮาเครื่องเฮา
เพิ่นก็เลยบ่มาส่งเพิ่นคิดว่าเจ้าเดียวกัน
โอ้
แล้วเขาก็เลยว่า
บัดนี้เพิ่นจักเสาบัดนี้
ฮะทางนั้นเสาสองเสาคือกัน
เพิ่นน่ะจะ โอ้ยสะพอ <laughs> เออ
มันคนละคนได้อ้ายเอ้ยมื้ออื่นจังได๋ก็เอามาส่งให้ได้บ่โอ้ยมันมันบ่ทันแล้วเราตอนนี้เขาอยู่บ้านอื่นแล้วเราอะ
โอ้
จังได๋ก็มื้ออื่นจะเอามาส่งให้ข่อยเด้อข่อยบ่ได้ยกเลิกเด้อข่อยบอกนี่แหละ
เออเออเออ
มื้ออื่นนำให้ข่อยให้ได้เด้อข่อยว่า
โดยงานนี้ผิดพลาดเนาะล่ะเนาะ
แม่น
ผิดพลาด
แบบเขาคิดเพราะว่า
ทางเทคนิคเลยพี่น้องเอ้ย
คนที่สั่งก็คนที่ยกเลิกก็โพนซิมคือกัน
โอ้คนบ้านเฮาเองโอ้อย่าดอกมืออื่นซะเนาะ
โดยอาทางนี้ก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ได้
<laughs>
มันยังหลายเขาอยู่
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอ้ยแสงอ้าโธ่สบายดีเด้อโดยสบายดีล่ะน้องบุญทวีพี่น้องเอ้ยสายสารน้องชายธงเฮาบ่ได้มาบ่
เข้าห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำส่วนรวม
ห้องน้ำสาธารณะ
พอว่าสิเปิดคลิปกับเบิดแบตครับ
บ่
แม่นก็เลยจบสิได้คลิปค่ะ
มีอยู่ได้ power bank power bank อยู่บ่รถข่อย
บ่ค่อยสากเด้
อืม
ไปสากน้ำชะโม่เลย
มาต่อกันงานแรงคือสิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้เนาะล่ะ
โดย
คือบ่ใส่หมวกนี่ครับยังจ่อยพี่น้องเอ้ยน้องบุญทวีมานำแม่แสง ใช้ค้อนให้ละ
ยังพันตอก คอนทางคุณแหละไปไปคอนให้ไอ้นี่
งานยกเลิกวันนี้ เสาสองเสาคือกันเอาแบบนี้บ่เบิ่งเบิ่ง
โอ้ย โอ้ยเต็มไหม
คนเป็นคนสูงสั่นติ คนเตี้ยครับ
จับกันเด้อ
เอามาเทิงอยู่บ่เจ้า
คือมันจะมาเกิดสูงแท้
<laughs> อันนี้บ่
เอาก่อนเด้อ
เห็นบ่ครับ
เอาใส่ทำตะปูให้บอกเอาตะปูมาให้ ใส่ถุงถุงแดงอีก
ระวังลงนั่งได้อเนาะ
เรียบร้อย
ถึงบ่
มาแล้วเขาเที่ยวมาตอกหลุมได้
คนตีซาโมได้หาเนาะเพิ่นซื้อมาตัวนี้ก่อนเออละตัวนี้ก่อน
ไป บอลงลงตอกหลุมเจ้ากะหูอยู่ที่ปลายมัน อยู่หมองชุดน่ะใกล้ๆชุดน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามาเอามา เออโหอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้
อืม เข้ากันเด้อ บริเวณเอาตะปูให้อ้ายเนี่ย
ตัวนี้ก็แม่นบ่
บอ
ใช่คนตีฮะ
เราเนี่ย
เลย น้องละตีเจ็บท้องได้ไปซื้อยาให้น้อง
เออมันอันนั้นมัน
เป็นอันนั้นแหละ นอนกิ่งเกือกเรื่อยๆอยู่ หอบเดือนมาบ่ละ
เลือดลมบ่ถ้าว่าเป็นทำเดียวจากสมมุติว่ามัน
เออ
คือเขาหั่นเลือดแบบเขาหมายถึงว่า คนลาวที่มันเลือดสัวกันเลือดดำๆนี่มันมันบ่อยากออกเลยมันเจ็บได้
เออ บ่ ผู้หญิงเป็นเบิดเนาะ
แม่น
เฮาก็เป็นคือกันเฮาก็ได้ เฮาก็เจ็บอยู่ได้ล่ะ
ประจำเดือนแหละ
บ่เจ็บกระเพาะ
เออบอกอย่ามาแน่มาแน่เอาเออ
<laughs>
เอาเด้อแท็กก่อนเออ
ได้บ่ ได้บ่ ใส่บ่นี่พอเนาะ
เดี๋ยวยังพันตอกอยู่ตอกระบอกขึ้นมาให้
น้องมนนอนอยู่ในคือสิฮ้อน
อัน
แต่ละอันนี้บ่ได้ใส่อีกบ่ อันนี้บ่ได้ใส่บ่
ใช่แหละ
อันนี้จะไปซื้อใหม่อีกบ่ใหม่นะ
เอาไม่ไม่ให้โดนในห้องน้องโมเด้น้องโมน้องโมอ่ะ
โอ้
ห้องน้องมนเด้
มา
บอเอาไว้เก็บไว้
เวลาซึ่งนี่บ่ เวลา
ตอกลากวะเออ
นี่บ่
จับพี่เด้ทำอีเด้
อันนี้ตัวนี้บ่
เรียนละสิ
เออใครแน่แล้วเราหากันมา ชีวิตนี้ต้องสู้ใส่ใส่มาอยู่ใส่หำอยู่นี่บ่อยู่นี่บ่
ตอกเลยล่ะ โดยสบายดี
โดยสบายดี อ้ามีมือนี่แล้วค่อยแม่นแน่นะแต่ละมือบ่แม่นเลย
มันเป็นเลย
ได้ยังกินตอนเที่ยงละ
ฮะตำบักหุ่งโอ้ยหลายอะไรแนว
บอกบ่ถึกแม่นบ่
ฮะ
บอกบ่ถึกเลยแม่นบ่
หลายอันนี้เลย ยังกิน หลายคนได้หลายมือ
<laughs> บ่แม่นลายของกินว่าลายมือบ่ต้อง
บางกล้องลูก
อ๋อแน่นแท้นี่เนาะผู้บ่าวมาเคาะสะโม
ชะโมชะโม
อยู่เฮือนบ่
คันจะเออช่องเถื่อจะยาคานเถื่อที่ชามสามเถื่อจะคาน
ประตูเลิศ
เทื่อที่สองบ่คาน
เออ
เทื่อที่สามแล้วเปิดบ่
เปิดรถ
สำบกน้องน้อยแล้วนี่กะ ไผมาอย่าคานเด้อว่ะ
อ๋อบอกคันสองเถื่อจะคานเลยมันเป็นคนไหน
โอ้
คันสามเถื่อจะเป็นคน
เออเออ
ถ้าถ้าเขาเออจะทอดสามเถื่อพู
แม่นบ่
บ้านหนึ่งเขาเข้ากระดาษ
มีหยังที่มาเว้นก็เห็นอันยาว จะมันไปใช้แวบๆแป๊บเดียว
อันนี้เป็นไม้หยังล่ะเสานี่
ฮะลายอะไรเนี้ยยังบอกอยู่
เสา
ถามจะเถื่อแล้ว
ไม้ผสม
ผู้คอยสร้างเขาก็ยังบอกฮู้ว่าไม่ยังเลย
อืม มาเขาสิเหยียบให้
อย่ามึงเลย
ไปตอกใส่ใส่บันนี้สละ
จ้ะตอกไหม ตอกอย่างงี้ ยังอีกเด้อ เอาเอา คนปกติ
ใช่ปะ
ค่ะ
เดี๋ยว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 
คือคนไทยเองเนาะ
มาจะตกลง
เอาเลย
มา บ่แม่นแล้วอันคนละบ่อนแล้ว
เสาอยู่พี่
อันนี้บ่ตอกกระยาเนาะล่ะแน่นเลยเนาะโอ้โธ่
เบี้ยวทางทางนี้สิบสี่ทางนี้สามสิบปลายดินเจิดเนี่ยวะตอนนี้สามสิบสี่ตอนนี้สิบแปด
โอ้โอ้ทางบ่าวน้อยเอาเสาลงหลุมเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย
ถอกอันนี้ลงเลยจังเซียนก็ได้จังจับก็ได้น้ำเพียง
อืม
ว่าเห็นสร้างก็เจ้าเฮ็ด
บ่อยากอยากอยากรู้ว่าตีนมันเบี้ยวบ่เบี้ยวทำคันเทแล้วมันตีนมันอันนั้นดัดตีนบ่ได้ แม่เด้อ เพียกจะว่าดักจะว่าเพียกไปเรื่อยๆยิ่งเพียกว่า
แม่นบ่
สมอ
<laughs>
เด้อว่าทุกคนสบายดีแซง
โดยสบายดีล่ะ
สบายดี
อ่าลูกไปเจ็บท้องมาเลยพี่น้องเอ้ยน้องสาวก็ได้
บ่เอ้ยขากล้อง ขากล้อง ได้แล้วได้แล้ว
ขากล้องโอ้ขากล้องข่อย
มาเชียวเดี๋ยวนี้
โอ้ยโมยใส่เกิบในเด็กตะปูลายซ้ำหาหาใส่เกิบแน่ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ยพี่เลยเฮาบ่แม่นบ่แม่นสร้างปูนพี่น้องเอ้ยเฮากับสาวหลานี่ทีมงานโซทิมพี่เฮาเป็นช่างไม้อึบใส่นี่เลยบ่เอ้ย
ฮะ
บัดนี้เป็นซองเป็นซองบอดเลยบ่
มาแล้วนี่สิต่อกันเลย
อืมต่อกันเลย ที่แรกว่าสิเฮ็ดบ่อันนั้นติ
อืม
ตอกเลยบ่
จะไปเห็ดกระปูตัวไหนเออปูจะไปเข้าแท็กยังก็ทางประตูอ่ะพี่
แทกตะปู
ประตูประตูสีเขียวนี่
โอ้ได้ได้
ฮอนเลยอ่าหมอ
โย่เนาะย่านได้ข่อย
จะมีตะปูข้างในไหมนี่
คือแท้อันนี้เนาะบ่เลงน้ำลาวดอกพี่น้องเอ้ย
เห็ดหยอกก็ซื้อๆมันไม่ได้
โอ้เป็นตาบ่ไปนำแท้อันนี้เนาะ
อ้าวจะดีจะมีคนคุมกันจะบ่ดีใช่บ่
โย่เป็นฮอดเวลาเป็นฮอดยามอีหลีผัดปบหนี
ไปกับข่อยจะปลอดภัยได้ <laughs> ข่อยแรงก่อนเจ้า
เออ
จะเสือรอด
เอาไปย่างไปเอาตัวเนาะ
ไปซอยเอลาก่อนพี่น้องเอ้ยอึบ กะว่าสิแล้วอยู่ ไป ตอกเลยบ่
จับจ้ะ
มาเฮาสิตอกข้างเทิงก็ได้ ใส่เกิบก็ได้แล้วบ้านเนาะเฮายังบ่ทันอันนั้น
ได้ได้ได้บ่เป็นหยังหรอก จะปาตีนก็ได้
ต้องแอวอ่อนนำใดเวลาตอกนะเออล่ะเอ้ย
จะต้องเห็นเขาเบิ่งด้วย
ฮะ
ต้องเห็นเขาเบิ่ง โอ้ตะปู
ให้ข้อยเฮ็ดลองเบิ่ง โอ้เจ้าก็คนหลายซ้ำเนาะ
โอ้โอ้ โมโม
โอ้ยมีหยังอันนี้ เออล่ะเบิ่งดูเซิงแล้วบ่ล่ะ
ฮะ
เซิงแล้วบ่นี่
เบี้ยว
ฮะ
เอาเกลือเข้าไปพอดีถึงสนไหมนะ
นี่บ่ นี่บ่
ใช่ เออ
ว่าแต่ประตูเฮาสิถึงบ่หรือว่าอะไร
โม อะไรลูกฮะ
ตัดบ่
บ่ ตัดยัง
ตัดไม้นี่ฮะ
บ้า
เฮ็ดใส่เฮ็ดใส่
เขาข้ามเขาย้ายเขาเหยียบตะปู
อืมตัวนี้เด้เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเอาประตูมาแทกบ่
ประตูแทกเลยเด้ น้ำกินอยู่
เป็นจั่งใด
น้ำกินหมด
มันกินเบิด แนวบ่โทร หากันเนาะ
ฮัลโหลน้องมีซื้อน้ำไป
ไกลซ้ำทง
สบายดี มีหยังเลยเอิ้นหยังเลยบัดนี้
เพิ่นสิซื้อคิดฮอด
เปิดคลิปบ่นี่
เปิดคลิป
สลาวให้มันเย็น
จั่งใด สายเย็น
สลาวก่อนดื่มนะพ่อ
บ่มีน้ำกินไกลซ้ำบ่อนซื้อก็ได้มื้ออื่นก่อนจึงกินใหม่ เนาะ
เขาจะกินมันนี่แหละเมื่อย
เขาฮ้อนเขาเมื่อยไปไหนกินมื้อ <laughs> หัว
หมดแล้วน้ำข่อยมา
ข้อยคิดว่าสิเจ้ามีน้ำเด้อพอ
ต้องเอาซองตุ๊กเลยนะคะมา
เอาป้าเดี๋ยวจะห้อยไปซื้อก็หมดน้ำกินก็หมด
บ่ แสดงว่าน้ำมีซะหากน้ำเบิดบัดนี้
มัด
เออน้ำบ่พอคน
น้ำเป๊ปซี่กับบ่พอก็ดี
ซุมเฮานี่ระดับ ระดับ
เลยครับแบบ กระพุ้ยใหญ่โลด
กระพุ้ยเนาะ
แม่น
ระดับใส่กระพุ้ยแบบรุ่นเปิดใส่ปั๊มน้ำผู้ใดซุมเฮานะ
ข่อยก็ ซื้อแต่มาแต่ตุกเดียวและเป๊ปซี่ของน้องธงว่าบ่ได้มีไผว่ะ
ที่จริงหามีอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำน่ะเนาะแต่ว่าบ่
เอา
มัด
พอมันมันหลาย
ก็บ่มีไผแล้วบ่มีไผมา
หลาย
ก็บ่มีไผ
หลายคน
คนมันนี่
ข่อยก็ว่าเป๊ปซี่ตุกใหญ่กับอัน
คอยกระซื้อเขามา
หมด
อันนี้น้ำมาเตือนนี่ฮะมันติดอยู่ในรถ มันมีแนวแก้คัดอยู่น้อยหนึ่ง
ขาด
ข้อยน่ะ
ขาดน้ำบ่ได้เด้เนาะเอ้ยแสงเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อย
แม่น พอดีเลย ข้อย เขาเอาไปปาดไปเลยกระตุกน้ำข้อย เป๊ปซี่ก็หมด
นะ ใครจะกินน้ำนี่ น้ำอนามัยบ่แม่นน้ำปลา
อิ่มแล้ว
ดีบ่เปลือง
เออ
น้ำตาบ่
บ่แม่นน้ำปลา
น้ำปลา
อ่า
น้ำตา
น้ำตาลนางฟ้า
นั่นใจของพระเจ้า
หลังจากเมามอยกันเป็นระยะ ครึ่งชั่วโมงบ่ล่ะ หลังจากเมามอ
บ่เอาเขาตีเท่เขาตีจะพี่ มันจะเบาๆเนี่ยมาพี่ เออเปลี่ยนกันเลย
มามามา
ข้างในเด้อ
มักตอกคือหยังฮะ
ให้แบบนี้เด้อ ให้แบบนี้เด้อ มาโลด
บ้านผับบ้านผับบ่
มันจะเย็นเล็กน้อยเลย
ตัวนี้ก็ได้บ่ล่ะ
ฮะ
นี่ก็ได้บ่
เออให้เป็นตะนางแบบนี้นะแบบแบบให้เฮ็ดน้อยๆนี่ เอาตัวนี้ก่อนเด้อ
เห็นเห็นสุดอยู่บ่นั่งเบิ่งให้เห็นเบิดแข้งขาดู
เบิ่งนะ เอาตัวนี้ก่อน ห่างๆมีหน่อยนึง
นี่บ่ นี่ใช้สารกระปูมาให้เฮามา พอน้องมนต์บ่โตนติ
นี่ มันจะเย็น
เอาขึ้นเทิงบ่ล่ะหรือว่าจังได
ฮะ อะไรก็ได้
โอ้
ถ้าลมจะได้ต่อก็ได้
โอ้ตะปูขดเลย เวล่ะตะปูเด้
ที่ท้องนี้ โมไทยเลยปะโม
บ่มีแล้วเบิดแล้วล่ะเอ้ย
เด
เบิดแล้ว
เอา
มีแต่ตะปูเก่า กูกูกู
เดี๋ยวอย่างเลยบ้าก็รถโทรศัพท์เลย
บ่ ไอ้เมฆ
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สลับกัน ใกล้สิจบคลิปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้าสบายดีเด้อน้องพามี
สบายดี
โดยเนาะ การเพราะว่าแบตสลากกับซิมดแน่เลย
อันนี้บ่เรานั่งลิ้นบ่เลยว่าจังไดนี่นะ
นะ
อันนี้ฮะ
บ่นอนแล้วมันฮ้อนก็นอนนี่เลยเฮ็ดบ่นอนมาเลยน่ะ
อืม
แต่ว่ามันมันพออยากให้ลมมันเข้าแน่หั้นนะ โดยพ่อพี่น้องสลากก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็ฝากคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพามี
สบายดี
เอา <laughs> พามี
ฮะ
บ่ได้บันทึก <laughs> อิหยังวะ ทำไมพี่น้องเอ้ยสลากเปิดกล้องมันลืมบันทึก หัวตัวเองอยู่นี่
โอ้เนาะตะปูนี่ก็ได้
โดยเนาะพ่อพี่น้องสลากกันลืมเปิดกล้องมัน ลืมบันทึก สบายดีเนาะพ่อมี
สบายดี
สบายดีไหมสบายดีเนาะพี่ เมื่อกี้ก็ว่าน้องพ่อมีทั้งเติบแต่ว่าลืมเปิดคลิป
ตะปูเบิดแล้วบัดนี้ หาตะปูอยู่ไสมาบัดนี้
สลากอ่ะไอ้ไอ้ไว้จะต้นเลยพ่อพี่น้องไอ้ ตอกตั้งแต่พูดแหละเพราะว่าแบตมันหมดเลยสากแบตแต่น้อยหนึ่งมันจะสิจบคลิปแล้ว ก็สิประมาณนี้เนาะ เห็ดแบบเป็นเทือนน้อยๆแบบให้ลมเขาในน้อยหนึ่ง โดย ได้จบคลิปแล้วเนาะพ่อพี่
โดย
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีแล้วมาทุกคน เนาะ ตลาดกับกับโทรศัพท์ต้นเลยค่ะกับจบคลิป เพราะมันแบต
โอ้พี่น้องเอ้ย เวลา ตะปูเบิดแล้วบ่
หมดเลยสิ
โอ้ยยากแต่เนาะ ค่ากลับมานี่แล้วบัดนี้
ฮะ เอาเชื่อแล้ว
ปะไว้ก็ได้ เบิ่งดูที่ห่างส่ำใดนี่ฮะ
ได้แล้วสักเบ็ดก่อน
เบื้องบ่เคยซ้ำ
คลิปกับใบลง <laughs> มันบ่ได้นี่มันบ่มีแบต สากไว้อยู่ได้แต่ว่า คอยยิ่งคอยอยากพาลูกไปนอนผมเย็นๆถูก มันนี่มันฮ้อนเอ้า ถ้ามีพัดลมโซลาร์เซลล์จากอันเนาะ
เดี๋ยวมาก่อนพี่น้องเอ้ย
แบบของนางน้อยอันนี้เออ เดี๋ยวเงินเดือนออกไปซื้อให้แล้วนะ สามเดือนยัง ดีใจไหมคะ
ครับ
เอา อืมลมเย็นแน่เออเอา โอ้ย
มันโทรหาแหละ
นั่งพักผ่อนเด้อพ่อพี่น้อง ไว้นี่เลย
เราบ่มีไฟ
ตะปูเบิดเลยเนาะเออล่ะ เบิดแล้วว่าตะปูฮะ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้
โอ้เมย์เนาะ เบื่อเลย
โทรมาวันนี้นะ
อันนี้บ่นั่งลิ้นบ่นี่ฮะ
เลิกนอนไม่นานก็คือแต่มันเฮ้อ
<laughs>
แรงยังหอกแล้ว
เดี๋ยวเราได้ให้โมไปซื้อตะปูบ่
เออ
มีบ่เงิน
เขาก็บ่ยอมเอามาหนึ่ง
เชิงสมอนบ่
ไปเมื่อยละพอแหละ มือจะเฮ็ดไหม
โอเค
เมื่อไวแท้
เมื่อแล้วเมื่อยมื้อนี้
เบิ่งได้กล้องหานั่งฮะ ไปเฮ็ดจังไดบัดนี้ แล้วบ่ซื้อเตรียมไว้โมเอ้ย ให้พี่น้องเอ้ยได้ส่ำนี้เนาะ
ได้
ได้หนังไอ้เตี้ยมาเลย
ได้หนังค่ะ ได้หนัง
อ่ะ อย่าบอกเด้อตะปูเด้อ
แล้วบอกเจ้าได้
มาซอยไหนล่ะ มาเขาก็สิได้เมื่อนะ ซอยดีกว่าเห็นว่าก็ได้
เตือนตากแดด
ให้คอยชอยยังบอกมา
ให้สโมไปซื้อตะปูก่อนพี่น้องไอ้ตะปูเบิด
ตะปูหก บอกแล้ว
บอกเลย ยังบ่ได้บอกเลยไปเลย
บางทีข่อยก็ให้ บ่แม่นยังให้ที่ไปซื้อยังบ่ทะบ่บอกเฮานะบางทีก็ซื้อมาตามกันน่ะนะ หอย ไปติดผู้สาวเห็นจังได อื้อหือ อื้อหือ เดี๋ยว ทงนี่เคยได้
เพิ่นบ่มีแนวเฮ็ดแล้วบัดนี้ แม่นบ่ทง
ตึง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 
เอาละไหม
เบิดเบิดแล้วบ่หวยสาวฮะ
มาแล้ว
โอ้ยี่สิบสองบ่ สิบเก้าบ่ ยี่สิบเอ็ด
ฮักเสาหนึ่งเด้
โอ้แล้วแต่ยี่สิบเอ็ดเสา
บ้าสาวสามสาวสาวเอ็ดเป็นใส่อีก สาวสามแกหักไปสาวหนึ่งเหลือสาวสองเลย
เหมือนบ่เสาสามบ่
เออ
เสาสาม
เสาเนี่ยนะ
เออ
จักแล้วว่าเสาสอง
อืม บัดนี้ยังจะคุ้มบัดนี้นะโหย
คอยว่าสาวสองเขายังสิบ่เอามาให้แต่
ยังจะคุ้มบัดนี้ลองนับเบิ่งดูฮะ เพราะว่าดินเราฮอดคันนี้
เด็กเป็ดดักคันมันต้องบ่หญิงมันต้องสิบ่มันต้องสิบ่หญิงบ่มือจ้ะ
บ่แม่เจ้าจะเหยียบตะปูข่อยย่านเจ้ากินบ่ได้ย่าน
ผู้บ่าวน้องใหญ่บ่
โอ้ยบ่แม่นได้
เหมือนหมู่กัน เพิ่งให้เรานับเบิ่งก่อนว่ายังจะคุ้ม โอ้เออล่ะสิบหกเสาได้แล้วว่าเออล่ะเออบ่ได้ฮอดเสาได้ สิบหกเสาได้
มื้อหนักถ้าถาม ในคลิปก็มี
เอาเจ้าไรบ้างเลยตามคุมนี่เขาก็เอาคุมเก่าสุเจ้า
จักแล้ว
หนักเขาไหมเลย
จักแล้ว
เออล่ะนับสี่สิบห้าเออล่ะว่ะ บ่แล้วตอนเพิ่นบ่ทันเอามาให้เฮายกเลิกก็ได้
ยังยังที่เขา
ยังสิบหกเบานี่แล้วว่ะ
สิบหกปกติจะสิบห้าแต่ว่าเอามาเผื่อเลยยามันหัก
เจ้าก็ เจ้าเข้าใจบ่ว่าสั่งมาเพื่อยามันหัก
อ๋อ
แล้วเจ้าบอกคำบอกเวลาที่จะนั่งดึงก็นั่งบ่ได้ใด
เหมาะ
ที่คอยสั่งมาเอามาข้ามจ่ายพร้อม
เอาเอามาเอามาอีกซองคือเก่าบ่
เออมาแล้วแหละ
เออ
เออ
คือที่นี่ได้เห็นบ่
หักเนาะมาเผื่อไว้
เราเอามาเอามาเผื่อค่ำเลยเขาว่า
เออ
อืม
เราไหล
เพื่อข้ามเลย ถ้ามันเหลือก็บ่เป็นหยังถ้าว่ามันเค็มมันมันหักมันบ่พอเลยเขาบ่มาส่งได้เสาหนึ่ง
แม่นแม่น พอดี ยังอีกสองมื้ออื่นเนาะถ้าว่าเพิ่นมา มื้อนี้ผิดพลาดเลยล่ะวะ เพิ่นส่งผิดบอน
ส่งผิดบ่อนบ่
ยกเลิกเด้ ก็ยกเลิกพอดีให้เราขุดคุมไว้ มื้ออื่นยังเสาสองเสาพี่น้องเอ้ย
ว่า แต่เขาที่มาเพิ่น
เดี๋ยวเนาะเพราะว่าเราก็แล้วด้านนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ
ลูกพี่ก็จะฆ่าเห็นอะไร
กดลงห้อง
มั่วเลย
ปลูกผักคือสิงามเนาะปลูกเป็นมะอึมะแตงคือสิคักพี่น้องเอ้ย
ปีหน้าบ่แล้วกูแล้วนี่ค่ะ ส่วนกันได้ ละลายเด้เนาะก็
เออย่าน
โดยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งประมาณนี้เด้อเนาะตะปูเบิดพี่น้องเอ้ยถ่าชะโมมาอีกแล้ววันนี้เนาะเพราะว่าคลิปเฮาก็ยาวแล้วเพราะว่าเฮาสิถ่ายให้เบิ่งเป็นคลิปพี่น้องเนาะแต่ว่า เฮาก็สิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ่ายให้เบิ่งเป็นคลิปเป็นตอนเป็นตอนแต่ว่าตอนนี้ เฮาก็ได้แอมฝากระจาดเนาะแล้วก็เฮ็ดทางหน้าเออลาพาลงมือ บ่ให้มันร้อนพี่น้องเอ้ย โดยป้าจังไดคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเลยพี่น้องเด้อเนาะ ผิดพลาดมื้อนี้คิดว่าสิมาจ่ายเงินค่าเสาเนาะแต่ว่า เสาเฮาอันมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาส่งแต่ว่ามื้อนี้หั้น ผิดพลาดพี่น้องเอ้ยที่แรกเพิ่นว่าสิมาส่งให้เฮาแต่ว่า คนบ้านเดียวในนี่เนาะเพิ่นก็เลยยกเลิกพี่น้องเอ้ย แล้วมื้ออื่นพู้นแหละเอื้อหลาโทรนำแล้ว ว่าจั่งใดคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปพี่น้องเนาะพ้อกัน ค่ำพู้นแหละบ่าวพามีก็จั่งสิได้เมือพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าสะโมมาสิซื้อตะปูก่อนเนาะ ถือว่าแล้วหลายขั้นตอนอยู่เพราะว่าเฮ็ดเบิดมื้อบ่ได้พี่น้องมันแดดเนาะ ว่าจั่งใดคลิปนี้ก็สิได้ กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง